iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น www.isteam.in.th
อุ้ยจะทำอะไรพี่เนี่ยทุกคน
ไม่เจอหรอก
อย่าทำอะไรพี่เลยพี่ขอร้องพี่เป็นคนดีนะเปิดประตูดิไอ้ตั้มพี่เปิดประตูเองแล้วว่ะเข้าไปดิมึงเข้าไปดิเปิดประตู ไอ้เหี้ยเฉยประตูหลุดประตูตาย
เอาตายโอ้
กูบอกว่ากูเปิดประตูให้แล้วไม่ยอมขึ้นไง
เราไปให้อเล็กได้รับรู้ว่ารถแร่
นะปิดแล้วเนี่ย
ไม่พี่เปิด
1-0
ไม่ได้หายากเลยเย็ดแบบ
อ๋อ
พี่ก็เปิด
อ่ะ
เราเปิดไปกันทั้งคู่นี่แหละไป
รถแลนน้ำหมูก็หาได้เว้ย
ตัวใสๆเนี่ย
นี่มาดูคันนี้ว่ะ
รอด้วยรอด้วย
ไม่ดู
สีแล้วว่ะ
โอ้มึงจะ โอ้มึงขับได้รถแรงมากว่ะ
เมาอ่ะพี่
อ๋อเมาเหรอใจเย็นใจเย็น
อเล็กรอด้วย
เมาก็อยากขับเมาอยากขับ
มันเลี้ยวไม่ไป
โอ้ โอ้จะไปดูรถอเล็กที่กากโอ้โหลงยาวเลย
เนี่ย
อเล็กลงตามพี่มาแล้ว
เย็ด
ตัวใสเลย
ยังไม่พลาสติกเหรอ
มอไซค์แลว่ะ
เฮ้ยมอไซค์แลเอ้ย
อเล็กมอไซค์แลว่ะ
พี่ไม่พลาสติกเหรอ
เฮ้ยมอไซค์แลว่ะอเล็กไม่อยากจะโชว์ว่ะ
พี่ต้องไป
มาดูว่ะ
disable ไปพี่
เนี่ยดูเบาะว่ะ
disable ทำไมอ่ะ
ดูเบาะไอ้เหี้ยเปียก
สุดชั่ว
มันไม่ค่อยเห็นพี่มันใสๆ
มันเมาพี่
เป็นไงวะ
เจ็ดเด้งได้ด้วยอ่ะเย็ดแอด
เฮ้ยอเล็ก
นั่น ลงรถปุ๊บระเบิด
อะไรวะน่ะกระโดดสูงได้แค่นี้เหรอกูจะเข้าไปในใต้ท้องรถหนึ่ง เดี๋ยวจะไปดูเครื่องหน่อยวะอเล็กขอดูเครื่องหน่อยวะโอ้ย
อุ๊ย
โอ้กระเด็นเลย อ๋อ
เอา
โอ้ย
พัง
ไปกันเลย หัวกระบำเลย
ไอคิวสาวรถมาโชว์ดูรถมันหน่อย
ไหนไอคิวเหรอ
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์เอา
เอาอะไร
ประตูห้อย
ล่วงเมื่อกี้ลอยเลยอ่ะ
ดูกูก่อนดูจังหวะก่อนเฮ้ยเฉยตุ้ยว่ะจริงเอาอุ้ยอย่าทิพเดี๋ยวตาย
เฉยตุ๋ย
เอา เอา
<laughs>
ตาย
เอากูปีนไม่ได้ไหนกูปีนก่อน
แข็งแกร่งว่ะพี่
โอ้
เอ้าเป็นไร
ยไอคิวมันมุด
เอ้า
โอ้ยโดนเหยียบตายโดนเหยียบ
ไอ้เหี้ยหงายเงือบ
โอ้โอ้โอ้ตายโอ้
เอ้า โอ้
โอ้
อะไรวะ
ทำไมอ่อนแอกันแบบเนี้ย
อเล็กโชคไม่ค่อยดีว่ะเฮ้ย
แตกไหนพี่
ล้อกันยาง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ล้อกันยาง
ล้อกันยางล้อบ้าเลยวะ
ล้อยางกับกระสุนหรือเปล่า
ล้อกันยาง
ล้อกันยาง
ล้อกันกระสุนเฮ้ยธรรมดาที่ไหนโอ้โหเหยียบตำรวจซ้ำอีก ไม่ธรรมดา เห็นตำรวจยังไงอุ้ย78ไปเลยใส่คนแมกนัมพวกเรามันเป็นมาเฟียมันก็เป็นปกติอยู่แล้วที่มีคนต้องการจะปองร้ายเรา
เหี้ยมัน มาอีกคันมันมาว่ะด้านหลังอ่ะ
นั่นไงตุ๊ดหัวเราะอย่างเงี้ย
ไอ้ตุ๊ดอเล็กหัวเราะแสดงว่า
ทำอะไรไม่ได้หรอกว่ะเล็กจริงๆว่ะพี่
เหี้ยมาอีกแล้ว
ที่รวม
แข็งแกร่งว่ะ รู้จักเปล่าชายที่ครอบครองในบรรดา Everybody อ่ะ
Everybody ขี้กากด่ากันนะ
แล้วก็อะไรนะเคียลิก
มันแต่ง
เฮ้ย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 เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เบรกไม่อยู่
ใช่ เหล็กหลังคา
สุดยอดว่ะทำมาจากอะไรนะ
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันต่อเรียงกัน1 ล้านอัน
ไม้จิ้มฟันไวเบเดียม
ไวเบโอ้โหไวเบเดียม ที่ทำมาจาก ไอ้โล่กัปตันเมกันนะ
ใช่
แพท
ยางผมนี่นำเข้าจากดาวพลูโตพี่
ดาวพลูโตเหรอวะ โอ้โหไม่ทำมาถึงว่าสียางเป็นสีเหลือง หลังคาทำมาจากไม้จิ้มฟันที่ไม้จิ้มฟันนั้นทำมาจากไบเบเดียม
เนี่ยไม่พี่
นะ
ไอ้ไม้จิ้มฟันผู้ใหญ่ลีเนี่ยพี่
ไม้จิ้มฟันผู้ใหญ่ลี เอามาประกอบส่วนไหน
ให้ท่อนไม้มาดึงใหญ่ๆอ่ะ
ผู้ใหญ่ดีให้ท่อนไม้มันดึงใหญ่ๆแล้วไอคิวก็ปั่น
มันเหลาพี่เหลือไม้จิ้มฟันอันเดียว
โอ้โหมึงมานะมาก
พาราชุดพาราชุดพาราชุด
อันนี้นี่พาราชุดพาราชุดจอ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 ด
User left your channel.
ยางทำมาจากดาวพลูโต
ล้อแม็กอะ
ล้อแม็ก
เอามาจากแกนดวงดาวเนปจูนพี่
แกนดวงดาวเนปจูนล้อแม็กที่เงาเงาอย่างนี้
ไอ้ปลายมันรู้จริงว่ะ
เฮ้ยไอ้ปลายมันรู้ได้ไงวะเด็กกูเรียงใหม่
รู้ได้ไงพี่ก็ไปหามาให้มันเนี่ย
โอ้มึงบินไปหาดาวเนปจูนเลยแกนกลางด้วย
พี่ คนขายเขาบอกอย่างนั้นก็เลยเชื่อมา
โอ้ เดี๋ยวกูเรียงใหม่ก่อนนะหลังคาไอคิวทำมาจากไม้จิ้มฟันที่ไม้จิ้มฟันนั้นทำมาจากไบเบเดียมส่วนยางไอคิวทำมาจากดาวพลูโตล้อแม็กทำมาจากแกนกลางของดาวเนปจูนเป็นไง
ใช่
ความรู้แน่นปึกคันเนี้ยไอคิวที่ว่า
แล้วโชกอ่ะโชกอ่ะ
โชกเหรอ เดี๋ยว
โอ้
โชกไม่พอ มี
มันมีตุ๊ด มีตุ๊ด
ไง
เสยตุ้ยว่ะ
อิจฉาไงรถเขาประกอบมาจากดาวนอกโลก
เขาไม่มีไงรถแรงแบบเราอ่ะ
เนี่ยเจ้าฮอขี้กากผลิตด้วยพลาสติกในประเทศอึงกลุยเนี่ย มาขี้กากเอ้ยโอ้โหเบาะทำมาจากไอซ์กาก
พร้อมนะ
ไม่ทำมาเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอสวดมนต์ก่อนได้ไหม
ลงไปเลย
อเล็กดูอ่ะการ
ลงแบบไม่ balance ลงแบบไม่ balance ก็ไม่เป็นไรว่ะ
เอ้ยโอเคว่ะ
ลองดูดิ
เอ้ยอเล็ก
โจ๊กนี่
อเล็ก
ทำมาจากดาวศุกร์อ่ะ
เป็นไงไอ้โชคทำมาจากดาวศุกร์ชัดแป๊ดเดี๋ยวกูเรียงใหม่หลังคาทำมาจากไม้จิ้มฟันที่ไม้จิ้มฟันนั้นทำมาจากไบเบเดียมส่วนยางทำมาจากดาวพลูโต ล้อแม็กทำมาจากดาวเนปจูน
ทำไมเราไม่ร่วงจากรถอ่ะรุ่นแข็งแกร่ง
เป็นไงอะแข็งแกร่งอะ
ผมก็บอกแล้วพี่สายเบลอ่ะพี่ทำมาจากไทเทเนียมพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอเล็กมันตามมาเว้ยอเล็กมันตามมาดูพวกเราว่ะ ดูพาราชูตมัน
เนี่ยเป็นไงเป็นไงล่ะ
เฮ้ยมันสุดยอดว่ะ
เฮ้ยท่อทำมาจากอะไรวะแม่งไม่บุบเลยอ่ะ
เฮ้ยท่อก็ไม่บุบเฮ้ย
ท่อนี่ซื้อมาจากดาวพุธพี่
ซื้อมาจากดาวพุธ
แล้วเวลาไปสูบยางรถไปสูบที่ไหนวะ
สูบแถวปั๊มบ้านเลยพี่
ใช้ของในโลกแล้ว <laughs> ทุกอย่างใช้ของนอกโลก
ไอ้เย็ดเปียลมขาด
อุ้ยอะไรขี้กาก
ตรงนี้ปุ๊บแล้วเราโดดร่มกันแล้วลงไปดูซากรถ
กูไม่มีพาราชูทไง
โดดแล้วเนี่ย
เอากูโดดด้วย
ไม่โดดว่ะลักรถว่ะ
นี่อยู่ไงอ่ะโอ้ยมันเก่งเฮ้ยมันไปได้อ่ะเฮ้ยโอ้ยกิ้งไงเลยเอ้า
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
โอ้เฮ้ยรถมัน เขาซอกเขาซอกเฮ้ยมันลงไปรถ
ไม่วันหลังทำไงอ่ะเอารถคันนี้ไปดีกว่าว่ะ
รถแม่งไม่ธรรมดา ครับเอาเฮีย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 ใครยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขา โอ้ย
ตาย
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
พี่บาสดูพี่บาสดูพี่บินไปเลยปิกาจู
เป็นไงอ่ะเอา ตกนะ
เนี่ยเขาเรียกว่ารถของแท้ว่ะ
ขี้กาก
จมน้ำ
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 กระโดดมาอย่างเท่ เฮ้ยลูกซองก็กันได้ว่ะ เฮ้ย พอใครร่วงอ่ะ เฮ้ย และไอ้ไทยเนี่ยกันได้บอกว่าคิว
โอ้ไม่กันแล้วพี่
เฮ้ย
รถสภาพอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้
มันขึ้นตามว่ะ
ยังทะเยอทะยาน
เฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
ตำรวจมันมีพลังความทะเยอทะยานสูงกว่าช่วงเนี้ย เฮ้ยนี่ไงท่านบูชาอาจารย์ไอ้ตั้มเดี๋ยว
โอ้ ล่วงล่วงล่วง
กิ๊กตาย
โตยังโตยัง โอเคเรียบร้อยแล้วเอ้าทำไมหนึ่งดาวอ่ะ
เอาติดดาวหนึ่ง
นี่ไงซ้อนหกไง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่โทรเอง
โทรอีกโทรอีก
อย่าไปยิงมันเดี๋ยวเยอะ
ขี้กาก
สี่ดาวเหมือนเดิม
ตาย
ไอ้ทำไมสี่ดาวเหมือนเดิมอ่ะ
เอ้า
ไปเหยียบไอ้ตั้มโดนสี่ดาวเลยไอ้ตั้มมันเป็นสายทหารนี่หว่า
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เอาทำไมติดดาว
เอาทำไมสี่ดาวอีกวะ
ไกลว่าโดดลงไปอ่ะ
เฮ้ยใจปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าผลักอย่าผลักนิสัยไม่ดี
ไปละ
ทำไมไอ้ไฟมันก็โดนอย่างนั้นวะ เฮ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยไอ้เชี่ย
ไม่มีดาวแล้ว
โอ้รอดโอ้รอดด้วยอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตั้มพี่มาแล้วมาตั้มพี่มาหาเองแล้วมาตั้มมึงไม่ต้องไล่กูไปไอ้ตั้มไอ้โดนเขา
กูขี้กากนี่
ไอ้ตั้มระวังอุ้ยไอ้ตั้มอย่าตบหัว ไอ้เชี่ยแม่งชอบแวะมาตบหัวก่อนนะ อู้อย่า
ขึ้นก่อนพี่ขอขึ้นก่อนได้ป่ะ
กูขึ้นก่อนกูบอกกูว่ากูขึ้นก่อนไอ้ตั้มกูขึ้นก่อนกูขึ้นก่อนกูขอขึ้นก่อนกูขอ
ได้
ขึ้นก่อนบอกแล้วขึ้นก่อน
บอกกูบอกขึ้นก่อนกูจะกระโดดก่อนกูจะกระโดดเอาดิเอาดิเอาดิ
บอกแล้วพี่ขอขึ้นก่อนขึ้นก่อนแล้ว
โอ้ยใจ อ๋อละ มาแล้วเว้ยตั้ม
มารถไฟอ่ะ
โอ้โห
เออรู้ทางขึ้นแล้ว
ฝั่งนิ้วทิวทัศน์โอเคกับพี่มั้งจะฝั่งไหนจะฝั่งไหน
ทางนี้แหละโดดลงน้ำเลยโดดที่เราไม่ต้องกางร่มอ่ะโดดลงไปเลยเว้ย
เอา ตายไปแล้ว โอเคไม่มีปัญหา
เอา
โดนน้ำตกพัดโดนน้ำตกพัด
เดี๋ยว โอ้
เฮ้ยดูดิว่ามันไม่ตายเว้ย
โอ้ตาย
ไม่ตายไอ้กิ๊บไปอย่าผลักอย่าผลัก
ไปไหนวะเนี่ย
ไปไหนวะ
เดี๋ยวใจเย็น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 
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว
เอา
เดี๋ยว
แต่เขา
ไม่เวอร์
มัน ต้องรอก่อนมันต้อง
เราจะขึ้นยังไงอ่ะทีนี้
สล็อตยังไงสล็อตยังไงเหรอ สวัสดีครับ
เดี๋ยวตายเปลี่ยน
คุณอเล็กผม มารายงานตัวแล้วครับผมคุณอเล็ก อุ้ยเหี้ยมาต่อยกูทำไมเนี่ย กูสามารถรายงานตัว
ไอเนี่ยตัวฝั่งนี้เปล่ามันไม่มีโขดหินไม่มีอะไรลื่นโล่งๆเนี่ย
ใช่
ได้
เอาไปดิ
เดี๋ยวคนนะ มึงจะ
เดี๋ยวรถไฟรถไฟรถไฟเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เปลี่ยนกันทำไมเฮ้ยลองยืนใกล้ๆกัน
รถไฟมา
ข้ามไปแล้ว
โอเค
อยู่นี่อยู่นี่
อ่อนแรงอ่อนแรงรอสล็อตมาเอาโอ้ย
เอาเดี๋ยวเกือบ
ป้า
เกือบโอเค
เอาอย่าง
ยืนเรียงกันอย่าเบียดกันสล็อตอย่าเพิ่งเบียดกันเอา
เอาใจเย็น
ใจเย็น
โอ้ยไอ้ตามใจเย็นไปค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆกระดึ๊บเอา
เอายัง
เอาล่วง
มาล่วงไปแล้ว
ไม่ตายว่ะ
เฮ้ยไม่ตายเอ้ยอเล็กไปดิโชว์ดิอเล็ก
ไม่ตาย ไม่ตายแต่น้ำมันพัด
เฮ้ยอเล็กลงไปแล้วเป็นไงวะอเล็กเป็นไง
กลางร่มอ้าวไม่ตาย
โอ้
โอ้ยอึดไง
ใครกลางร่มไปตายเว้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อเล็กตาย เอา
อุ้ยอุ้ย
นี่ตาย
ไม่ตายไม่ตายเอาเป็นไงอะ
ไม่ตายอ่ะ
โอ้ยตั้มเอ้ยใครไม่ตายผ่านเข้ารอบว่ะ AF
โดนน้ำมันดูด
ฉลาม ฉลามกำลังไปหาพวกเองแล้วไอ้คิว
โดนน้ำตกมันดูดลงไปข้างล่าง
ระวังจะโดนแง่งขานะ
โดนอะไรนะโดนอะไรนะ
แง่งขา
แง่งคืออะไรพี่
แง่งอ่ะเอามือไปแง่งอ่ะเอามือไปแง่
คล้ายๆแง่งขิงเปล่า
แง่งคืออะไรพี่
เอามือไปคีบขาก็ได้เอามือไปจับขาแต่ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ รู้จักเอามือไปแง่งขาไหมครับไม่รู้จักไม่รู้จักแล้วไม่รู้จักนะไม่รู้จักนะ
เสยตุ๋ยอ่ะพี่
มันเสยตุ๋ยโอ้ยต้อมโทษทีรู้จักไหมไอ้แง่งอ่ะไม่รู้จักไม่รู้จัก
พี่ล่วงเลย
อ้าวไม่ตายว่ะ
เฮ้ยมันตายปะวะไอ้ปลายดูดิ
ยัง
ต่อยแม่ง เฮ้ยต้องสูงเว้ย สูงกว่านี้ว่ะ
เฮ้ยสูงไปปะวะเฮ้ย
ต้องสูงกว่านี้ว่ะ
เฮ้ย รอดนะเว้ยสูงกว่านี้
ไอคิวมันทำมาแล้วสุดแล้วใช่ป่ะ
เอาชิบหายพี่ตั้มลงไปแล้ว
ไปลูโว้ย
ไอคิวไปนับ1 2 3ไปทุกคนเร็ว ไปแล้วโว้ย
ไป
ไอคิวเอ้ยเดี๋ยวพี่จะไปใกล้ๆเองคิว
เอาตาย
เอาคิว
พี่ตั้มเป็นไรพี่
พี่จะไปใกล้ๆเองคิวเฮ้ยไอคิวพี่ไปใกล้ๆเองแล้วเว้ยคิวเว้ย
เอา
เห็นพี่ป่ะคิว
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่
เป็นไงอ่ะโอ้ยอเล็ก
เอาโอ้
อเล็กอยากเข้ากล้อง
เซ็งเลย
พี่บาสผมมาแล้วพี่
เหรอ เอ้ยสุดยอดเลยอเล็ก
จับมือผมไว้พี่จับมือผมไว้พี่
เอาอันเนี้ย
ไหนวะอเล็กอยู่ไหนวะพี่มองไม่เห็นอเล็กว่ะ ลงมาเอ้ยไอคิวมึงลงไปไหนอะอเล็กมาใกล้ๆพี่อเล็กเร็ว เร็วเร็ว
แล้วเขาอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
ขยับมาใกล้ๆ
พี่บัสอยู่ไหนเนี่ย
เลยตาย
นี่ไง
จับมือผมไว้พี่จับมือผมไว้พี่
กำลังจับอยู่อเล็ก
จับมือไว้พี่
เฮ้ยโอเคอเล็กโอ้แม่งสุดยอดว่ะ moment เนี่ยสุดยอด
เราตาย
โดดลงมาเฉยๆ
ดูดิลงน้ำตายไหม
ตาย
ตายโอ้ย
ตาย
ตาย
แสดงว่าตอนนั้นไอคิวมันขี้กากไง